สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่channel ของผมเจนะกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาดำเนินในเรื่อง Black Desert กันต่อเลยนะครับผมหลังจาก part ที่แล้ว เราเอ่อได้เคลียร์เรื่องราวของน้องเอมม่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ทีนี้ ผู้ใหญ่บ้านเขาก็ให้เรามาหาช่างตีเหล็กนะครับ เพื่อคุยอะไรบางอย่างนะครับเราก็มาหาเขาที่นี่คือร้านตีเหล็กสินะโอเคบางที ข้าก็หยุดตีเหล็กบ้างเหมือนกันนะใครมีธุระที่โรงตีเหล็กก็ให้ดื่มเบียร์สักแก้วก่อนแล้วก็ค่อยมา อ๋อโอเค อ๋อลุงแกอยู่ข้างในนี่เองอ้าวเฮ้ยน้องแมว <laughs> แมวจม น่ารักจังเลย <laughs> ชายผู้นั้นใช่ช่างตีเหล็กทานันอันเดอร์โฟหรือเปล่านะ ไหนบอกว่าเลิกตีเหล็กไม่ได้แล้วไปทำอะไรที่นั่นน่ะ ต้องเรียกด้วยสินะโอเค ได้เลยเรียกเฮ้ย แอะ ตอนที่ข้ากำลังจะเรียกทานันทันใดนั้นเองก็มีใครบางคนปรากฏตัวข้างหลังเขาข้ามองผิดไปหรือเปล่านะ จู่ๆก็มีมนุษย์ปรากฏตัวขึ้นมา แถมยังมาเงียบๆแบบที่ช่างตีเหล็กไม่รู้ตัวซะด้วย ว่าแต่ชุดนั่นเหมือนเคยเห็นจากไหนนะ ความรู้สึกคาใจนี่มันอะไรกันนี่ไงเป็นผู้หญิงที่เห็นในฝันไงที่เขามาขอโทษเราว่าแต่ว่าเขาขอโทษเราเรื่องอะไรนะทำไมคนคนนั้นถึงเอาแต่มองช่างตีเหล็กจากข้างหลังอะ โดยไม่ให้ช่างตีเหล็กทำอะไรสักอย่างเลยล่ะรู้สึกเหมือนช่างตีเหล็กกำลังแอบดูบางสิ่งที่บันทึกไว้อย่างเงียบๆ โอเค เอ๊ะเจ้านั่น เป็นอะไรอ่ะเสื้อดูไม่เหมาะกับหมู่บ้านนี้เลยสักนิด โอ้โหหายไปแล้วท่านเองก็เห็นเหมือนข้าใช่ไหม <laughs> ค่อนข้างคุ้นหน้าเลยเป็นอะไรไปอ่ะ ปวดหัวหรือเปล่านึกดูดีๆโลกใบนี้น่ะไม่มีเรื่องบังเอิญหรอกนะโชคชะตาที่ผ่านพ้นไปอย่างไร้เหตุผลก็ไม่มีเช่นกัน <laughs> อะไรเนี่ย <laughs> พูดถึงอะไร ไปต้องเข้าไปหาช่างตีเหล็ก ลุง ข้าไม่ได้หยุดตีเหล็กแต่ข้าเรียนรู้แล้วว่า โลกเนี้ยมีอะไรที่สำคัญมากกว่าการตีเหล็กเสียอีก อ๋ออย่างนั้นแหละฮะ ข้าไม่รู้ว่าท่านกำลังพูดถึงอะไรนะ ข้าอยู่คนเดียวมาตลอดว่าแต่ท่าน ไม่เห็นป้ายหน้าโรงตีเหล็กอย่างนั้นเหรอ เข้ามาที่บ้านของข้าช่างไม่มีมารยาทเสียจริงเอาโดนด่าเฉยอะไรเนี่ย ท่านมาตามคำแนะนำของผู้ใหญ่บ้านอีกอร์บัทเทลลี่อย่างนั้นเหรอ เอาเราไปเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไม่ได้แล้ว <laughs> เอามันเลยเนื้อเรื่องอีกแล้วอ่ะเมาส์สงสัยเมาส์ผมเบิ้ลแน่เลยว่ะขอโทษทีนะเพื่อนๆ ข้ากำลังจัดระเบียบพวกของที่สกัดจากอุปกรณ์ของเหล่านักผจญภัยมาเป็นสัปดาห์แล้ว แค่จัดของพวกนี้ทุกวันนี้โลกกำลังเป็นไปอย่างไรข้าก็สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนโดยไม่ต้องไปไหนแม้แต่ก้าวเดียวอะไรนะ ท่านคิดว่ามีชายน่าสงสัยแอบมองสิ่งนี้อยู่อย่างนั้นเหรอชายเหรอเป็นผู้ชายเหรอ หรือว่าเป็นผู้หญิง ข้าจะบอกให้ว่าท่านตาฝาดแล้วแน่นอนว่ามีคนไม่กี่คนที่พยายามดักฟังบันทึกของข้า ไม่รู้เลยว่านักเล่นแร่แปรธาตุอมตะ ผู้เปลี่ยนปราสาทคอนให้กลายเป็นซากปรักหักพังเก็บหินคาพาสสกัดไว้ที่ไหน <laughs> ไม่มีทางแน่ ไม่มีใครในโลกนี้ที่จะจำตัวหนังสือของข้าได้จะมาตบตาข้าโดยไม่มีมูลเนี่ยนะถ้าไม่ใช่คนที่ไปมาได้ก็ไม่จำเป็นต้องระมัดระวังให้มากหรอกมีเหตุผลพิเศษอยู่แล้วที่ข้าเรียกท่านมาเอาละ รับนี่ไปสินี่เป็นกุญแจทองแดงถึงจะเป็นสนิมไปแล้วนิดหน่อย แต่ถ้าออกไปเที่ยวบางครั้งก็อาจจะมีเรื่องที่ต้องหยิบมันออกมาใช้นะลืมตาขึ้นมองดีๆแล้วมองรอบข้างอย่างรอบคอบจากพงหญ้าหรือหอคอยด่านฟ้าอาจจะค้นพบกล่องสมบัติก็เป็นได้จริงด้วยกุญแจดอกนี้สามารถใช้เปิดกล่องสมบัติได้นะ อ๋อก็ได้กุญแจมา ให้แค่นี้นะ ไม่ให้อาวงอาวุธอะไรน่ะเหรอลุงโอ้โออะไรเนี่ยทำไมน้ำตาคลออย่างนั้นล่ะรู้สึกเหมือนว่าจะจากหมู่บ้านนี้ไปอย่างนั้นเหรอแต่ไม่ได้กลัวการออกเดินทางสินะ แล้วก็ท่านจะต้องได้กลับมาอีกแน่นอนเหมือนกับแซลมอนที่ สวนทางน้ำอย่างไงล่ะไปพบคลีโอนักตกปลาแห่งท่าเรือเวเลียสิ รู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วใช่ไหมล่ะดีเลยคิกคิก เขาคือสหายชนเผ่านาค ที่พบกันบนเนินเขา โอเค ครับผม ได้เลยลุงขอบคุณมากครับสำหรับกุญแจแต่เรียกมาแค่นี้เนี่ยนะ ก็นึกว่าจะมีอะไรสำคัญปะโถ มาแล้วครีโอโธ่ข้าก็นึกว่า จะมาหาข้าเสียอีกคิด ตอนนั้นก็เพราะเพื่อนตัวตลกนะสิที่ทำให้ข้าไม่มีสติจนทำแบบนั้น ความจริงแล้วข้าจะเป็นนักตกปลาที่ยอดเยี่ยมที่สุดคิก เอาละ นี่เป็นขนมปัง ไส้นมอ่อนนุ่มที่ได้รับมาจากบ้านพักพระจันทร์ทรงกฎ เห็นเหล่ามนุษย์พูดคุยกันว่าขนมปังเนี่ยเป็นสมบัติแห่งเวเรียนะสิแต่จงจำเอาไว้เถอะว่าถ้าตกถึงท้องก็เหมือนกันหมดนั่นแหละคิก <laughs> โอเคขอบคุณมากนะครีโอโอเคโอเค ช่างตีเหล็กช่างเป็นสหายที่น่าหงุดหงิดคิกข้าขอให้ช่วยเหลือตั้งแต่เมื่อวานแล้วข้าไม่พอใจเพราะเขาเอาปลาจวดไปให้แมวตัวเองก็เลยส่งท่านไปแทนเราโตกันแล้วยังต้องมางอนกันอีกคิกสองวันก่อนข้าได้รับข้อเสนอแลกเปลี่ยนมาจากนักการค้าชนชั้นสูงคาเพออนก็เลยกำลังตรวจสอบกระดาษแปลกๆอยู่ไม่แน่ใจว่าข้าคำนวณถูกต้องหรือเปล่าคิกเพราะถ้าตัวเลขมากกว่าสี่ขึ้นไป ข้าก็นับไม่ถูกแล้วคิกก็ข้ามีนิ้วอยู่สี่นิ้วนะสิคิก ช่างเถอะ ช่วยข้าคำนวณที เดี๋ยวข้าจะบอกความลับหนึ่งอย่างเกี่ยวกับท่าเรือเวเรียนี้ให้คิด
A good fishing rod is only made by oneself.
โอ เคโอเค อ๋อ ที่นับที่นับไปจากนั้นไม่ได้ก็มีนิ้วอีกแค่สี่นิ้วเหรอ โอโอเค โอเค จดหมายของกลุ่มการค้าชนชั้นสูงคาเปออนมา คันเบ็ดคาเปออนถูกเพิ่มเหล็กเคปันเข้าไปในไม้ของต้นเฟอร์ของบ้านพักบนภูเขาโฟนิเอล จึงมีประสิทธิภาพในการจับปลาขนาดใหญ่ ข้าได้เจรจาต่อรองกับผู้ใหญ่บ้านอีกอร์บาทัลลี่เพื่อแลกเปลี่ยนคันเบ็ดคาเปออนหนึ่งอันกับปลาจวดเหลืองสามตัวที่ท่านตกมา หลังพระจันทร์เต็มดวงรถม้าชั้นสูงของตระกูลบราเซียนจะผ่านหน้าโบสถ์เอลิออนแห่งเวเรียพร้อมขนคันเบ็ดหนึ่งร้อยอัน เพราะฉะนั้นท่านจงเตรียมปลาจวดเหลืองเก้าร้อยตัวไว้ โอ้โหข้าได้ยินมาว่าความสามารถของท่านนั้นมีเพียงพอปลาของท่านดีกว่าปลาของผู้ใดเสียอีก โอ้
I'll give you
ว่าอย่างไร พอที่จะทำการค้ากับพวกเจ้าคาเพออนได้หรือไม่ ข้าขอให้ท่านช่วยเพราะเห็นว่าเป็นคนที่น่าเชื่อถือได้หรอกนะคิก <laughs> โอเค เอ่อ จะตอบยังไงดีล่ะ จดหมายของกลุ่มการค้าชั้นสูงไม่มีปัญหาใดๆ กลุ่มการค้าชนชั้นสูงคาเพออนคือนักต้มตุ๋น ท่านจะต้องให้ปลามากกว่านี้ <laughs> อันนี้แล้วกัน คิก อย่างนั้นเหรอ เหตุใดเจ้าพวกชนชั้นสูงถึงได้โง่กว่าเราไปได้คิก <laughs> อ้าวโง่ตรงไหนเนี่ยเราต้องให้ปลาเพิ่มนะครีโอ ข้าคือนากทะเลที่มีจิตสำนึกนะคิก แค่คิดว่าจะตกปลาตอน ก็เหนื่อยแล้วคิก ขอบใจนะ ข้าจะบอกความลับของท่าเรือเวเรีย แห่งพันธสัญญาแก่เจ้าแล้วกันนะคิก <laughs> โอเคโอเค มาคุยเรื่องความลับกัน ความลับนั้นก็คือท่าเรือข้ามฟากเวเรียที่งดงามแห่งนี้เกิดมาจากฝีมือของเรานักผจญภัยคิก ท่านนึกภาพออกหรือไม่ แม้ข้าไม่รู้จักคนที่เพิ่งเข้ามายังเวเรีย แต่ก็มีนักผจญภัยฝีมือดีไม่น้อยที่สร้างประวัติศาสตร์ของเวเรียมาด้วยกัน มันเป็นไปได้อย่างไรนะหรือ ก็เพราะนักผจญภัยหลายท่านสร้างประโยชน์ต่อหมู่บ้านเวเรียแห่งนี้ไงล่ะ เขาผู้นั้นเป็นผู้ดูแลคลังเก็บของของเมืองนี้ อย่าถือกระเป๋าหนักๆไปมาล่ะ เดี๋ยวจะเตี้ยเอานะคิก ท่านได้พบกับสหายกระรอกแสนปราดเปรียวหรือยัง ข้าหมายถึงสหายตัวตลกที่ท่านช่วยเอาไว้นะคิก
Hmm?
อ๋อโอเค
Humans who fish
ก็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 เจอแล้วนะ
are good.
<laughs> อ๋อความลับของเวเลียก็นึกว่าจะมีอะไร โถเอ้ยคีโอ โอเคโอเค แล้วเราต้องไปไหนต่อเลยเนี่ย ก็ไปตามทาง ไปส่ง quest ส่ง quest ให้กับ เอ่อคุณลุงผู้ใหญ่บ้านสินะ โอเคได้เลย ได้เลยได้เลย ได้ป่ะ โอเคใช่จริงๆด้วย เฮ้ยไม่ใช่ อ๋อต้องไปหาตัวตลกโอเคโอเค อยู่นี่เอง
Clean up with you pacing like this.
โอ้ ท่านคือคนที่ช่วยข้าไว้ดีเอง ขอบคุณนะ อันนี้
Get out of my way.
โปรดรับ ของชิ้นนี้ไปเซเรเดีย มันคือทองแท่งไฮเดล ที่ที่ข้าถูกไล่ออกมา ผู้คนเรียกข้าว่ากระรอกแสนปราดเปรียว เพราะหากต้องการจะรอดชีวิตจะจะต้องมีความรวดเร็วนั่นเองอ่ะ เอาอย่างนั้นเหรอ ต่อให้ เป็นที่ปรึกษาส่วนพระองค์ ไฮเดล จอร์ดีนก็เถอะ
Get out of my way.
คำพูดของคาเพออนก็ช่วยเหลือไม่ได้ ข้าแสดงเป็นกระรอก ที่ หยอกล้อเหยี่ยวก็เลยถูกไล่ออกมาจากไฮเดล เพราะ การ บีบบังคับของคาเพออน เหตุผลที่ข้าไปที่ห้องเก็บกระดูกทันทีก็เพราะ มีแม่มดคนหนึ่งมาตามหาข้าใช่แม่มด แม่มดอย่างนั้นเหรอ เออหรือว่าเป็นคนที่เห็นในโรงตีเหล็กกันนะ
Stop moving about.
อ่า
You're in my way.
เสื้อคลุมสีขาวมีลวดลายแปลกๆและและยังถือคทาสีขาวด้วย แม่มดผู้นั้นยื่นหนังสือเล่มหนึ่งให้ข้านางบอกว่าหากนำไปไว้ในห้องเก็บกระดูกเวเรียจะต้องพบกับเหตุการณ์ที่น่าโศกเศร้า แต่เมื่อมาถึงที่ห้องเก็บกระดูกข้ากลับจำอะไรไม่ได้เลย ข้าไม่เข้าใจเนื้อหาในหนังสือแม่มดบอกว่า ข้าเองก็มีช่วงเวลาที่แย่เหมือนกัน ข้าอ่านหนังสือเล่มนี้ ทำให้น้ำตาที่แห้งเหือดของข้าไหลพราก อย่างนั้นเหรอ อ๋อตัวตลกคนที่ชื่อลิสใช่ไหมโอเค อันนั้นคือที่ไหนละ เดี๋ยวก่อนท่านเออนั่นนั่นคือแม่มดผู้เดินลงไปทางนั้นน่ะใส่เสื้อคลุมสีขาวถือคทาสีขาว อย่ามองเชียวนะแน่นอนว่าเรารู้ว่าเรากำลังเห็นอะไรอยู่ ต้องเป็นคนที่ข้าเคยเห็นชั่วครู่ที่โรงตีเหล็กแน่ๆเลยอะหรือคนอื่นจะมองไม่เห็นกันนะ แต่ทำไมคุ้นหน้าจังอะรู้สึกเหมือน ข้าจะเคยเจอที่ไหนสักแห่ง ลองไปพูดคุยกับผู้ใหญ่บ้านดีกว่า โอเคขอบคุณมากนะลิช ลุง ผู้ใหญ่บ้าน
เออ แม่มด แม่มดอย่างนั้นเหรอเออหรือว่าเมเดียที่อยู่ไกลๆนู่น เห็น sorceress ที่มาจากหมู่บ้านทาริฟแล้ว เข้าใจผิดหรือเปล่า ถึงจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆ แต่ทว่าง่ายต่อการออกไปเที่ยวทะเลมากเลยนะ มีนักผจญภัยจำนวนมากที่มาจากที่ไกลๆ มาที่หมู่บ้านนี้ อืม สิ่งที่ท่านเห็นไม่น่าใช่ภาพหลอน เดี๋ยวข้าจะได้บอกหน่วยรักษาความสงบของข้าไว้ เพราะข้าไม่อาจปล่อยให้คนที่ดูน่าอันตรายเดินไปมาในหมู่บ้านได้หรอกนะ
It worries me to hear that my grandchild, Emma,
โอเค ขอบคุณมากนะปู่ที่เป็นหูเป็นตาให้
nightmares haunting her.
ผมคงต้องไปแล้วล่ะ
เดี๋ยวสิ ว่าแต่มีเรื่องด่วนอะไรหรือไม่ ทำไมถึงจะไปเสียแล้ว น่าเสียดายจริงๆ เช่นนั้น มาตกลงกันว่าคราวหน้าจะไปที่ไหน หากอยากไปยังเมืองหลวงที่ใหญ่กว่านี้ ก็ไปไฮเดลละกัน ได้ยินว่าเป็นเมืองหลวงของเซเรนเดียที่ท่านเจ้าเมืองโดมอนกันอาศัยอยู่ ก่อนจะออกเดินทาง แวะไปหาคอรีนกันก่อน ข้าจะแจ้งให้เขาเตรียมตัวไว้เผื่อท่านเสียหน่อย
โอเค ขอบคุณครับคุณปู่ ไม่มีอะไรแล้วเนาะ โอเค เราไปหาคนที่ชื่อคอรีน สีมาอีกสอคอรีน เดี๋ยว อ๋อ เนี่ยเหรอ คอรีน เป็นผู้หญิงอีกแล้วสินะ น่ารักอีกแล้ว <laughs> วีรบุรุษคนใหม่ของเวเรีย ที่ช่วยกวาดล้างพวกกอบบินให้พวกเรา เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านแวะมาที่ร้านขายของชำของพวกเรา
Would you like to try the potions that I've made?
มองไป รอบๆสิ สิ่งที่น่าจะช่วยได้ อ่า ไม่สิ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีสิ่งที่ท่านต้องการหรือไม่ โอ้มีสิ ยืนอยู่ตรงหน้าของผมนี่ไงล่ะ เอ้ย That's pick up line <laughs> โอเค อ่า ถ้ามีม้าสักตัวก็คงจะดีสำหรับการผจญภัยของท่านนะนะ ลองไปหาโรเรนโซเมเร่ดูไหม เพราะข้าบอกให้เขาเตรียมม้าไว้สำหรับท่านนักผจญภัย ก่อนที่ท่านจะไปเยี่ยมเขานะสิ แต่ถ้าหากท่านมีม้าแล้วแล้วก็ คงไม่ต้องไปหาเขาแล้วก็ได้นะ
Is it your first time here in Velia?
อ๋อ โอเค ม้าสินะ เยี่ยม โอเค เราไป เอาม้ากัน ม้าเป็นเม็ด เอ้ย ไม่ใช่
ข้าได้ยินมาจากคอลีแล้วล่ะว่าหากท่านมาก็ให้จงช่วยดูแลจัดแจงให้ท่าน เพราะว่าท่านจะออกเดินทางไกล ท่านจะขี่ม้าไปใช่ไหม เดี๋ยวข้าจะมอบแครอทสดๆที่เพิ่งเก็บเกี่ยว วันนี้ให้ท่านแล้วกัน ไม่ทราบว่าเมื่อก่อนเนี้ยท่านเคยได้รับม้าไปหรือไม่ ข้าจำไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่
หากสำเร็จ quest แผ่นแลกม้า หลักฐานของกลุ่มผู้พิทักษ์ลับ เอ่อ ที่รับจากโลเรนโซ ก็จะสามารถรับม้าซึ่งเป็นคู่หูร่วมทางได้หนึ่งตัว อ๋อ โอเค แต่ quest ดังกล่าวนั้นเป็น quest ที่สามารถดำเนินได้ตระกูลละหนึ่งครั้ง ท่านจึงไม่สามารถรับได้อีกหากเคยรับม้าจากโลเรนโซไปเรียบร้อยแล้ว อ๋ออย่างนั้นเหรอ
You should be aware that
ม้าก็เป็นเหมือนเพื่อนอะนะ ท่านต้องดูแลมันให้ดี ข้าได้ยินมาว่าท่านจะไปยังประตูไฮเดล ลองมุ่งไปทางใต้ดูเถิด ท่านจะพบกับประตูไฮเดลนะ เดินทางชมวิวสวยๆไปเรื่อยๆ ท่านจะถึงที่หมายโดยไม่รู้ตัวเลยแหละ และเมื่อถึงประตูไฮเดลแล้ว จงไปพบท่านเคอร์คลี เขาจะแนะนำท่านเป็นอย่างดีเลย
โอเคครับผม
Directly buy horses.
เอ่อ quest ของม้าเหรอ งั้น เอ่อ เรา เราเรียกม้าได้ไหม ผมคิดว่าผมทำไปแล้วในตัวนินจานะ
Though it's not here.
โอเค อย่างน้อย อย่างน้อยเราก็มีม้าอยู่ที่นี่ นะ เอ่อ ในกล่อง นี่กินขนมไปเลย อันนี้เปิดได้หรือเปล่า เย่ ได้หินอะไรมา ชิ้นส่วนผลึกดำแหลมคม เอาไว้ตีบวกสินะ ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยยังไม่เคยตีบงตีบวกอะไรเลยนะ โอเค เรามีทองสี่อัน เดี๋ยวผม ผมไปแลกทองก่อนแล้วกันนะ ขึ้นม้า จะขึ้นม้า
I'm Leonardo, the guild stable keeper in Velia.
โอเค ไปยังคลังเก็บของกันเพื่อนๆ ไปแลกเงินกันก่อน อุ้ย มีช้างน้อยด้วย <laughs> น่ารักจังเลย โอเคครับ ลุงขอแลกทองหน่อยครับ แลกจำนวนสูงสุดไปเลย มีอยู่สิบแปดล้านแล้ว ทองนี่มันเงินดีจริงๆนะ อุ้ยน้องช้างไปแล้ว สนทนากับเคอร์คีแห่งประตูไฮเดล โอเค น่าจะต้องเดินทาง <laughs> ไกลแน่ๆยังไง เอาเป็นว่าผมตัดไว้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวถึงที่หมายแล้วก็ไปเจอกันอีกทีนะครับ แสดงว่าม้าของเราเนี่ยมันเชื่อมกับทุกตัวละครเลยสินะ อืม ก็ดีเหมือนกันนะนะ จะได้แบบว่าไม่ต้องไปเสียเวลาจับให้มันแบบวุ่นวายนะครับ ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อด้วย ถ้าเกิดว่าม้ามันเชื่อมถึงกันเนี่ยเนาะ ก็ดีก็ดีโอ้ถึงแล้ว นี่เหรอ ทางผ่านประตูไฮเดล นี่ไงคุยกับคนนี้ เคอร์คลี
A halt! There will be an inspection.
โอ้โห ท่านมาจากหมู่บ้านเวเรียอย่าง นั้นเหรอ
Just playing with you. It's a joke.
<laughs> คือว่าท่านผู้ใหญ่บ้านอีกอยังแข็งแรงอยู่ไหม ก็แข็งแรงดีนะ
I'm affiliated with Heidel. It's a pleasure to meet you.
หากผ่านประตูนี้ไปก็จะเป็นทางผ่านไฮเดล ท่านนักผจญภัยจะไปที่ไหนอย่างนั้นเหรอ แน่นอนว่าปลายทางของถนนเส้นนี้คือไฮเดล ไฮเดลเป็นเมืองที่งดงาม มีแม่น้ำเดมิไหลอย่างสงบ ล้อมรอบไปด้วยสิ่งก่อสร้างที่สบายตา อืม ขอให้ท่านเดินทางให้สนุกนะ เพราะว่าท่านอาจจะหลงทางได้ ดังนั้นข้าจะแนะนำให้ท่านรู้จักกับคนคนหนึ่ง เขาเป็นคนงานชื่อเจมส์คัส เขาใจดีแล้วก็จะช่วยนำทางให้กับท่านนะนะ
From Belanos.
อ๋อ อย่างนั้นเหรอ เจม กันอย่างนั้นเหรอ
Are you an adventurer?
ไม่ใช่นั้นภูมิกับ เจมคัส เจมคัส โอเค ขอบคุณมากครับผม ไปต่อ อุ้ยได้ถุงมือมา เป็นถุงมืออะไรกันนี่ แต่ว่าถุงมือที่เราใส่อยู่มันก็บวกเยอะอยู่แล้วนะ บวก เอช พี สูงสุด อันนี้บวก เอช พี สูงสุดสิบ อันนี้บวก เอช พี สูงสุดตั้งร้อยหนึ่งที่เราใส่อยู่อะ ของเราดีกว่า ไอ้อันนี้คืออะไร อ๋อ ถึงแล้ว เจมส์คัน เป็นคนงานเหรอ <laughs> ที่นี่คืออาณาเขตของเจ้าเมือง ท่านมีธุระอันใดอย่างนั้นเหรอ อ้าวไม่ใช่คุยผิดคน <laughs> เอาคนนี้คนนี้
You from Velia?
เออ ท่านมาเพราะ เคอร์คลี่แนะนำมาน่ะเหรอ <laughs> ถ้าอย่างนั้นก็ยินดีต้อนรับ
เป็นอะไรคนเมืองนี้เขาชอบขำระหว่างพูดตลอด ก็ดีนะ มีสีสันดีเหมือนกัน
การมุ่งหน้าไปไฮเดลก็ดีนะ แต่มันจะดีกว่านั้นมากถ้าหากท่านช่วยข้าก่อน
เอาละ
It's our fate to meet like this.
ข้ามาตั้งรกรากอยู่ที่ นี่
How about a handshake?
เพื่อหาก้อนทอง พี่ชายของข้าได้พูดไว้ว่า ให้มองก้อนหินทุกก้อนเป็นทองอะนะ หากท่านเดินลงไปตรงถนนทางด้านหลังของข้า ท่านก็จะพบกับเหมืองแห่งหนึ่ง ก่อนหน้านี้ว่ากันว่าที่นั่นผลิตทองคำได้มากมาย แต่ตอนนี้กลับขุดได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่เมื่อเทียบกับสถานการณ์ในไฮเดลตอนนี้ ทองจำนวนเล็กน้อยมีค่าอีกนัก แล้วตอนนี้ก็ยังมีพวกอิม ที่เริ่มเข้ามาตั้งถิ่นฐานที่นี่อีก พวกนั้นกำลังจะทำให้เหมืองหินถล่มลงในไม่ช้า หากท่านช่วยข้า ข้าสัญญาว่าจะแนะนำคนดีคนหนึ่งให้ท่านรู้จัก
Oh, my old brother told me to treat all stones
การที่จะ ได้ คอนแทคมาเนี่ยจำเป็นที่จะต้องทำอะไรที่มันยุ่งยากขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอ
as if
โอเค โอเค ก็ได้ <laughs> โอเค อย่างไรผมฝากม้าไว้นี่ก่อนแล้วกันนะลุง ไปไกลไหมเนี่ย ไม่ไกลเนาะ เออ ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับเอาม้าไปด้วยเดี๋ยวม้าตายนะครับ ไม่อยากเอาม้าไปเสี่ยง <laughs> ข้ามาแล้วเจ้าพวกอิมทั้งหลาย กำจัดอิมเหมือง ที่อาศัยอยู่ที่เหมือง สิบห้าตัว อืม นี่แหละ เออ ได้บูอีกแล้วพันนี้ สุดยอดจริงๆ อืม นี่ไง สี่ตัวแล้ว นี่ ทุบ ทุบดิน เออ โคตรละห่ำบ่องตรง พึบ นี่เป็นไง นี่ นี่แน่ อืม ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วตอนนี้ ก็แค่ฟันไป ใช่ไหมล่ะ โอ้ย ตายไป อืม ลอยไปทีนึงโหเอาวะ แรงทุกครั้งหนักหน่วงทุกที ที่ได้ โอ้โห นี่ไง ล้มกองละเลนานาดไป นี่โอ้โห level up เลยอะทุกคน อย่างโหด เอาต้องคุยกับพูดดำเดี๋ยวอย่าเพิ่งตี <laughs> โอ้ยยังไม่ได้ส่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปที่ปลอดภัยก่อน โอเคโอเค ส่ง quest ได้แล้ว <laughs> โอ้โหก็ยังตามมาตีอะ <laughs> อะไรเนี่ย ไม่ได้คุยเลย ใจร้ายจัง <laughs> ดูเหมือนพวกนั้นจะตามมาตีเจ้าไปหยุดเลยนะ <laughs> ดูที่พวกมันใช้พลั่วนั่นสิพวกมันคิดว่าพลั่วนั่นเป็นอาวุธที่ยอดเยี่ยมหรือยังไงกันนะ จะไปรู้ไหมล่ะ <laughs> ต้องซ่อมแซมเหมืองหิน อ่าดูถ้ำด้านบนนั่นสิ เจ้าอิมซื่อบื้อนั่นน่ะกำลังจะทำให้มันพังลงมาอย่างไม่เป็นท่าเลยนะ หากมันถล่มลงมาพวกเราจะต้องเดินทางกลับไฮเดลทันทีเราจะไปช่วยซ่อมแซมที่นั่นหน่อยดีไหม ไม่ต้องห่วงพี่แค่ทำตามที่ข้าบอกก็พอ <laughs> ได้รองเท้าด้วย เออโอเคโอเค ไปลุยกันเลย เอาวิ่งติดคบเพลิง นี่โดนยิงไปซะจงโง่ นี่ไงเราต้องซ่อมเหมืองหิน ซ่อม ซ่อมเสร็จแล้วซ่อมเสร็จแล้วก็ อืม มุมกล้อง เสียหายไปหมด ก็เพราะพวกมึงเนี่ยนะ ก็เสกธนูมือต่อยพวกมึงเดี๋ยวก่อน ซ่อมซ่อมตอกไปตอกไป เรียบร้อยเสร็จแล้ว อันนี้อีก ซ่อมตอกไป ปักปักเรียบร้อยเสร็จแล้ว กลับได้ นี่ยิงมันยิงมันยิงมันเอออย่างนั้นแหละ ไม่เอาซี่พี่บ่าวอย่าขวางทาง มาแล้วเรียบร้อยแล้วลุง
You from Velia.
เฮ้อ เออคราคีที่ดูคนไม่ผิดจริงๆท่านกำจัดอิมเหมืองได้เรียบร้อยในครั้งเดียว
Nice to meet you.
ไม่มีช่องว่างอีก เอาละ <laughs> เคลียร์อะไรดี อ่าอันนี้เอาทิ้งไป ใช่ ทิ้งไป เอ่อ กินแซลมอนหน่อยดีกว่า เออ อันนี้น่าจะใช้ได้ โอเค ขอคำแนะนำหน่อยครับ ลุง
ท่านจะไปไฮเดลใช่ไหม ข้าจะแนะนำคนดีๆคนหนึ่งให้ท่านได้รู้จักตามที่สัญญาไว้ จงไปพบเอนริโค มันซินี ที่อยู่ทางประตูเมือง เขาเป็นคนกรีกโดยกำเนิด เขาจะต้องช่วยท่านเลยแน่
ชื่อแต่ละคนเนี่ยนะ อ่านยากสุดๆไปเลยเอาล่ะน้องม้ากินแครอทหน่อยไหม นี่แน่งำงำงำ ไป เดินทางกันได้แล้ว